ศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ Four Man Tournament Championship การชิงชัยของนักมวยจากทั่วโลก รอบแรกนัดที่ เจ็ด พริกไทยดำศิษย์ป๋าโอ มวยจอมตะลุยสายบวกจากสระแก้ว อนันตศักดิ์สุริยวงศ์มวยบูริมฝั่งโขงจากสปปลาว โจเซฟโมนา ดาวรุ่งแข้งอันตรายจากสโลวาเกีย แอนดรูว์คาโปโร จอม Knockout จากสหรัฐอเมริกา ร่วมด้วยจอมลุยทะเลคลั่ง เฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับปะทะพาหามกีรติมาเคจากอิหร่าน และมวยหญิงดีกรีแชมป์มวยสากล เพชรชุมแพไฮแลนด์ยิม ดวลสาวแกร่งแดนซามูไร ซายะอิโตะแชมป์มวยไทยหญิงจากญี่ปุ่น พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยต้องลุ้นกันทุกวินาที ช่องแปด Muay Thai Super Champ ศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ถ่ายทอดสดวันนี้หนึ่งทุ่มตรง แฟนมวยไทยห้ามพลาด เงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ